สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาก็พาชมนะคะ บ้านสวนรีสอร์ทของพี่นาเนาะแล้วก็ชมแพะชมเป็ดชมนกค่ะทุกคนเพลินๆไปกับพี่นาเลยจ้า ฟางข้าวหอมๆเนาะ เพิ่งจะเกี่ยวมาเนี่ย เอ่อกลิ่นฟางก็ยังแบบว่า หอมๆอยู่นะ คือใหม่อ่ะ แพะจะชอบมากเลยทุกคน แล้วก็มีประโยชน์กับเขามากเลยนะ บางทีเราให้เขากินใบไม้สดๆมากเกินไปนะ มันก็ทำให้ท้องอืดได้นะ ต้องสลับกันระหว่างอ่าฟางแห้งๆนะคะ กับอ่าหญ้าหรือว่ากระถินสดๆเนาะกินสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ แพะจะท้องไม่อืดนะทุกคน นี่ดูสิชอบกันมากเลยค่ะ นี่พี่นาเพิ่งจะซื้อมาจากชาวนานะ พี่นาไม่ได้ทำนาค่ะ พี่นาซื้อเขาพอเขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆเลยพอเขาอัดก้อนเนาะก็ไปขอซื้อเข้ามา ก้อนละสามสิบห้าบาทค่ะทุกคน มาเร็วมาเร็วดีใจไหมลูกไป ไปไปเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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 โอ้โหสนุกมากเลย ไปลูกไป ไปกินฟางหอมๆเร็ว อืม อยากออกบ้างเหรอทุกคน ทุกคนก็ออกไป ทุกคนเขาออกแล้วทำไมไม่ปล่อยไมโล ไม่ได้ วันนี้ไม่ปล่อยไมโลอ่ะ เดี๋ยวไมโลไปแกล้งน้อง น้องกำลังจะเป็นสาว คืออายุ แพะ ชุดโตเนี่ยเขาเพิ่งจะห้าเดือนเนาะ บ้านสวนรีสอร์ทหลังน้อยของพี่นานะคะทุกคน บรรยากาศดีๆค่ะ ปลูกสร้างเองนะหลังนี้ งบประมาณไม่เกินสามหมื่นจ้า สวยไหมล่ะ ชอบไหมอ่ะ ชอบชอบพี่นา ปลูกสร้างเองก็ชอบเองเนาะ อันนี้เสน่ห์เสน่ห์จันแดงนะคะ จันแดงหรือว่าจันแดงโกเมนนี่แหละค่ะ เขาให้มา นี่ บ้านสวนรีสอร์ทของพี่นาเนาะ นี่ก็เก็บฟางนะ ทำเป็นที่เก็บฟางไว้ให้แพะแล้วค่ะทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นฟาร์มแพะนะคะ แล้วก็บ้านสวนหลังน้อยอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็ดบาบารี่ค่ะทุกคน พี่นาชอบมากเลยเป็ดบาบารี่เนาะ ชอบสีขาวๆของเขานะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ชอบกินไข่เป็ดบาบารี่มากเลย พี่นามีความรู้สึกว่ามันไม่เหม็นคาวค่ะ มันไม่เหมือนไข่เป็ด ไข่เป็ดแบบว่าเป็ดไข่อ่ะ เออ เป็ดพันไข่แบบนั้นนะพี่นาไม่กินไข่เขาอ่ะ พี่นามีความรู้สึกว่าเหม็นคาวนะ เออ แต่กินไข่เป็ดบาบารี่มันไม่เหม็นคาวอ่ะ คือเขาเลี้ยงไว้ขายเนื้อกันอะไรกัน แต่พี่นาเลี้ยงไว้กินไข่นะทุกคน นี่ เยอะเลย ในในล้าวก็มีอีกนะ ในล้าวก็จะเป็นลูกเป็ดนี่ ใครอยากเลี้ยง ลองดูนะ เลี้ยงง่ายง่ายค่ะทุกคน เนี่ย เห็นไหมเนี่ย แล้วก็น่ารักด้วยเนี่ย ไข่ให้กิน เขาไม่ได้ไข่ทุกวันนะ นานๆจะไข่ครั้งหนึ่งก็ไข่เยอะ นกหงส์หยกสวยงามค่ะทุกคน สวยมากๆเลย ราคามันถูกเราก็ยังไม่ต้องขายเนาะ ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นสวยงามเนาะ แล้ววันหนึ่งที่ราคาแพงขึ้นมาเราก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะทุกคนสร้างรายได้ด้วย ตอนนี้ก็ขายได้นะ ถึงราคามันจะ ถูกไปนิดนึงนะ เราอยากขายเราก็ขาย เอาที่ความสบายใจนะทุกคนสวยมากๆเลยเห็นไหมอ่ะ ตอนนี้พี่นาหยุดขยายก่อน เพราะว่าราคามันตกนะ แล้วก็อาหารก็แพง แต่ว่าเราก็สามารถให้เขากินอย่างอื่นลดต้นทุนได้ ของพี่นาก็จะมีกินข้าวเปลือกบ้างอะไรบ้างเนาะเห็นไหม สวยสวย ใครชอบเหมือนพี่นาบ้างเอ่ย นกหงส์หยกสวยงาม บ้านสวนฟาร์มยังมีนกหงส์หยกเยอะเลยนะคะ นั่งเรียงแถวกันเลย หนาวเหรอลูก หนาวเหรอ นั่งเรียงแถวกันเป็นแถวเลย หลากสีสันจริงๆนะสำหรับนกหงส์หยกเนาะ นู่นอยู่ข้างล่างก็มี สวยสวย แค่เลี้ยงไว้ดูเล่นก็มีความสุขเลยค่ะทุกคน พี่นาเลี้ยงนกหงส์หยกมาประมาณสิบปีแล้วนะคะ ฟาร์มนี้ไม่เคยไม่เคยว่างเว้นจากการเลี้ยงนกหงส์หยกเลยนะคะ เลี้ยงมาตลอดค่ะ ชอบชอบ คือเลี้ยงแบบไม่สนว่าราคาจะถูกจะแพงนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักนะทุกคนดูสิ เขาน่ารัก ใครสนใจนะ อยากจะเลี้ยงแบบพี่นาบ้างนะ ก็ไปซื้อมาเลี้ยงเนาะ